สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศสเปน ตอนนี้ว่าอยู่ที่เมือง Sitges นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบาร์เซโลนานะคะ ขับรถประมาณ สัก สิบห้า นาทีก็ถึงนะคะ ชายหาดตรงนี้จะสวยงามนะคะ ขาวสะอาด นี่ค่ะ บรรยากาศ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ ผู้คนไม่พลุกพล่านแล้วก็ชายหาดก็สะอาดมากเลย มียามชายฝั่งด้วยนะคะ นี่เก้าอี้ยาม เก้าอี้ยามชายฝั่งนะคะ ตอนกลางวันนะว่ามาแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าสู้แดด <laughs> สู้แดดไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องมาใหม่ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นนี่มันแดดร่มลมตกนะคะ นี่แดดมันอ่อนแรงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ สองทุ่มเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าที่จอดรถด้วยนะคะ เขาให้เราจอดฟรีหลังสองทุ่ม แล้วที่จอดรถที่เมืองนี้นะคะ ก็ ก็เยอะ ที่จอดรถมีว่างๆหลายที่ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ แต่ว่าฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางโบสถ์ตรงนู้นนะ เห็นโบสถ์ไหมคะ ฝั่งทางโบสถ์สีน้ำตาลนะคะ อันนั้นอาจจะนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ตรงนู้นเลยเห็นไหมหนูนะว่าขับรถไปนะ ขับรถไปนู่นไปสุดตรง ตรงที่มองเห็นนะตรงเขาอ่ะ ไปถึงตรงที่รถเข้าไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วเราก็วนกลับมากลับมากลับมา โรงแรมมาว่าอยู่ข้างในนี่นะคะนี่ ได้ที่จอดรถตรงนี้เลย โรงแรมอยู่ตรงข้างในนี่ตรงผู้ชายกับผู้หญิงเดินออกมาจากซอยนี่นะคะ แป๊บเดียว แล้วเราก็สบายสบายนะคะ เดิน มันเดินผู้คนไม่พลุกพล่านเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันจะน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็ยังไม่มืดเนาะมันสองทุ่มแล้วนะคะ ร้านค้าก็นี่เลยค่ะ แบกระดินนะคะ ร้านค้าแบกระดิน สีสันสดใสนี่คือกางเกงว่ายน้ำของผู้ชายนะคะ เห็นไหมคะ ร้านค้าแดกกับแบกระดิน เมืองที่เราผ่านมาหลายๆเมืองนะคะ บรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บรรยากาศแตกต่างกันไปในแต่ละเมือง ตลาดก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดูดิหลากหลายมากเลยสินค้า แบกระดินไปเลยนะคะ ไม่ต้องเรื่องมาก นี่ไงตาดีได้ตาร้ายเสีย ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย กว่าเขาจะเย็บได้แต่ละอัน เยอะแยะเลย กระเป๋าสานสวยมากเลยอ่ะ
Come, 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 looking, my, my friend.
ขอบคุณมากครับพี่ กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เสื้อกีฬา สวยๆ ชายหาดก็แดดร่มลมตกเนาะ ลมมันก็เย็นๆ อากาศก็ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันนี่สู้แดดไม่ไหวจริงๆ เดินทั้งเหนื่อยทั้งเหงื่อ ทั้งร้อนทั้งหาที่จอดรถลำบากทั้งคนเยอะ เดินตอนเย็นๆนี่โล่งๆ สบายๆนะคะ บรรยากาศริมชายหาด ทะเล Mediterranean เมือง Sitges นะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ของประเทศสเปนนะคะ ฝั่งทางนู้นเลยนะคะนู่นตรงนู้นนะว่าก็ขับรถไปสุดแล้วนะคะ สุดสุดซอยสุดโรงแรมสุดท้ายนะคะ ให้หนุ่มๆวิ่งผ่านไปอ้าวมา โรงแรมมันมันมีโรงแรมหนึ่งตรงสุดท้ายสุดขอบถนนตรงนู้นนะคะ แล้วมันก็ไปไม่ได้มันก็สุดถนน เราก็ต้องวนรถกลับมานะคะ ถ้าเดินก็เหนื่อยนะ ถ้าเดินไปสุดถนนจากนี่มานี่เนี่ย เนี่ย เหนื่อยนะคะ ถ้าเราเดินนะ เพราะฉะนั้นเราต้องขับรถครึ่งหนึ่งเดินครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าจะเดินกลับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไร ทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราเดินกลับ คิดว่าร้านค้าน่าจะมาด้วยกันหรือเปล่า เป็นพวกเดียวกันหมดนะคะ แล้วก็สินค้า สินค้าก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยอะน่าจะมาจากบริษัท หรือว่าพนักงานด้วยกันหรือเปล่า เหมือนกันหมดเลยอะของอะสวยงาม
Cagamos de risa porque fue eso, éramos muchos.
รองเท้าใส่เดินชายหาด เสื้อก็ดี มันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ เมืองเมื่อกี้นี้เทว่านอนอยู่ที่ซูซานน่านั่นน่ะโอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วของก็ขายดี เงินสะพัดนะคะ แต่ละร้านแต่ละโรงแรมแบบคนเยอะมากอะ่ะ ขายของดีเพราะว่านักท่องเที่ยวเนาะเขามาซื้อของกันเต็ม กินกันแบบโอ้ไม่หวานไม่ไหว นี่ไปเลยค่ะ แบกระดินไปเลยไม่ต้องเรื่องมากนะคะ ไม่ต้องเรื่องมาก สินค้าเหมือนเหมือนกัน ในทุกๆร้าน น่าจะเป็นพวกพวกเดียวกันนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศมันแบบสบายสบายช้าๆนะคะ แบบไม่ต้องเร่งรีบ มันก็เหมาะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีลูกอ่อนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเมืองเมื่อก่อนที่ที่ที่ว่าไปนั้นมันคนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะพลุกพล่านนะคะ นี่ค่ะ บาร์เซโลนาอยู่หลังเขานี่นะคะ ขับรถแป๊บเดียว หลังเขาข้างหน้าเนี่ย ลอดอุโมงค์ไปก็ถึงบาร์เซโลนาแล้วนะคะ มีแต่สวยๆ ทะเลก็สวย ของก็สวย กระเป๋าแบบนี้นะ ที่ประเทศว่าขายแพงมากนะคะยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อพวกนี้ขายแพง ไม่รู้มันจะผิดกฎช่องหรือเปล่า ที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะคะ ไม่รู้ผิดกฎหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ถ่ายเอาไว้นอนในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเที่ยวเรามาเห็นอะไรบ้างนะคะ พอเราแก่แล้วเราจะได้มาเปิดดู ว่าเราเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยาวไปเลยนะคะ ถ้าเรามีแรงเราก็เดินไปจนสุด สุดถึงนู้นแล้ว จนถึงท่าเรือฝั่งทางโบสถ์นู้นเลยนะคะ แต่ว่าคงไม่ไปถึงขนาดนั้นนะคะ ที่นี่เขานิยม นิยมทำแบบนี้นะคะ เนี่ยที่เป็นกระเบื้องเขาเรียกโมเสสเดี๋ยวว่าจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราสิ้นสุดตรงไหนเดี๋ยวเราก็กลับมา เพราะว่าจะไม่ลงไปที่ชายทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ คลื่นมันเชิงจะแรงนะคะ คลื่นลมเชิงจะแรง แล้วก็ ขี้เกียจลงไป เดินริมชายหาดนะคะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำอีกถ้าไปเดินชายหาด ขึ้นบกมาต้องไปอาบน้ำใหม่นะคะ เพราะว่านี่เพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็ออกมาเดินนะคะ ขี้เกียจกลับเข้าไปอาบน้ำใหม่ ถ้าไปเดินชายทะเลแล้วเหงื่อมันจะออก นี่ค่ะบรรยากาศสโลว์มากเลยแบบ ช้าๆแบบใจเย็นๆมากเลยอะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าจะเดินต่อนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ อันนั้นเป็นที่นั่งดิ้งนะคะ เดี๋ยวว่าจะเดินไปนั่งตรงนั้นแหละ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวไหนอีกติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ